จนเริ่มออกอาละวาดวันต่อมาคนที่ให้ดีน่าจับมือ
สวัสดีครับผม MK2 ตอนนี้จะมาอ่านมังงะเรื่อง ไปต่างโลกวันแรกก็ได้เมียซะแล้ว นั้นเรามารับชมกันเถอะ ตอนที่5ด้วยพลังแห่งธาตุลม จงหลอมรวมและปรากฏรูปร่าง ความยาว 7 มิลลิเมตร รัศมี 7 มิลลิเมตร รูปทรงกระบอก หัวกลมยาว จงรวบรวมห่างจากชั้น ข้างหน้านิ้ว ชี้ข้างขวาพุ่งออกไปซะด้วยความเร็ว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พุ่งไปซะ นายล้อเล่นกับฉันไงเนี่ย พลังแบบนี้มันคืออะไร นี่นายเป็นมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้เวทมนต์มาก่อนเลยจริงๆเหรอเนี่ย ถ้าเป็นแค่ การควบคุมเวท เฉยๆ คงทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับนายกันเนี่ย นี่มันเป็นเรื่องตลก จากเหล่าทวยเทพหรือไงเนี่ย ไม่แปลกหรอกที่นายใช้พลังงานส่วนใหญ่ไปกับการ รวบรวมอัดแรงใช่ไหม ตอนนี้เปลี่ยนพลังงาน รับเพื่อใช้คาถา นายคงรู้สึกเหมือนว่า โดนแตะที่หัว เข้าจังๆเลยสินะตอนแรก นั่นมัน ไม่น่าเชื่อเลย แต่นายก็ยังเป็นมือใหม่จริงๆนะ นอนพักตรงนี้แหละ ผมคงใช้มันหลายๆครั้งไม่ได้แน่ ห่วงไปเลย ถ้าความชำนาญเวทเพิ่มขึ้น พลังเวทบริสุทธิ์จะเปลี่ยนแปลงเป็นพลังเวทของนาย จะสูงขึ้นไปตามนั้น ถึงตอนนี้นั้นผลกระทบ พลังคงไม่แย่นักหรอก การมีสมาธิจะช่วยเหลือได้เยอะเลย แต่แล้วความเคยชินนั่นแหละ ก็เหมือนที่นายเคยทำก่อนหน้านี้ที่พูดไว้ว่า นายต้องการใช้ และวิธีการใช้เวทก็พอ เปล่งเสียงออกมาให้เป็นรูปร่างเจตนาอย่างชัดเจน แต่ถ้านายมีรูปร่างที่นึกอยู่ไว้แล้ว นายก็ไม่จำเป็นต้องไล่อะไรให้มันยาวเหยียด แบบนั้นซ้ำเลย ถ้านายสร้างรูปร่างที่สมบูรณ์แบบขึ้นไว้ในหัวแล้ว นายไล่คาถาออกมาก็จะปรากฏขึ้นทันที สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการนึกรูปร่าง ที่ชัดเจน การทำให้คุ้นชิน กับแนวทางก็เหมือนกัน ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าฝึกมากๆ เดี๋ยวก็เก่งเองละพยายามเข้าล่ะ และเพราะอย่างนั้น เมื่อวานผมก็ได้รับ skill เป็นของขวัญของ ขวัญจากทวยเทพแล้วว่า ให้บัตเทียซึ่งเป็นจอมเวทของเมืองนี้สอนให้ผม เชี่ยวชาญเวทควบคุมเวท ธาตุลม บัตเทียเป็น จอมเวทที่อาศัยอยู่ บนชั้นสองของร้าน ขายของทั่วไป เวทชำนาญเฉพาะ โลกา เขามาจากครอบครัวที่มีงานส่วนใหญ่เกี่ยวกับหิน จ่ายอะไรเนี่ย แล้วฉันได้ เงินจากผจญภัยแรง10และ ไม่ได้เลย ถ้านายแรง8ขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไปก่อนนี้กัน โคตรดี เขาเป็นคนดีมากเลยแฮะ แล้วก็ ช่วยประหยัด เงินไปได้อีก ลองชื่ออุปกรณ์ใหม่นะ คงใช้อันนี้ตลอดไม่ได้หรอก ถ้านายอยากกลับไปโลกเดิมเราจะพยายามติดต่อกับแอดมินให้นะ เหมือนว่า โลกเดิมของ โลกเดิม ตอนนั้นก็ได้สินะ แต่ถ้าหาความสุขบนโลกนี้เพิ่มอีกสักหน่อยแล้วก็ คิดชนะว่าการลาร้อนสักพักให้นานกว่า ให้นานสักหน่อย แล้วใช้ได้เลย คะ คุณอากิโระฉันมีเรื่อง ที่จะขอร้องกับคุณ เรื่องที่พวกเราใช้เรียก กันนะคะพ่อแม่ มันไม่มีพ่อแม่ อากิโระวงเล็บตัวสำรอง ข้อถูกที่คุณให้ฉันเรียกด้วยชื่อต้นแต่ฉันรู้สึกว่ามันอายออกแบบนี้ แต่ถ้าฉันรู้สึก อายมัน แบบนี้ออกนี่ค่ะแบบนี้ อากิโระวงเล็บตัวปลอม แต่ ยังไงพวกเราก็เป็นสามีภรรยากันแล้ว เพราะฉะนั้นเรียกว่า คุณ อากิโระค่ะ สินหนักแน่น ใช่แล้วแบบนี้ คืนนี้ต้องคุยกับคุณอากิโระให้ได้เลย นี่เธอจะขอ คือเรื่องนี้เองเหรอ ผมต้องกลับไปที่โลกของผม จะไปในป่า อีกเหรอ ไอ้ ผิด เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ผมต้องกลับไปที่โลกของผม เพราะงั้นเราคงเป็นสามีภรรยากันไม่ได้หรอก จะไปในป่าอีกแล้วเหรอ ระวังตัวได้วยนะจ๊ะ วันนี้ว่าจะไปเก็บหญ้าวัดนะครับ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครเห็นใช่ไหม อย่างที่คิดไว้เลยหญ้าวัดรอบๆเขตนี้ วันนี้เดินตามไปทางแม่น้ำ เข้าไปนิดหนึ่งละกัน ส่วน เรื่องที่สนใจเกี่ยวกับยาวัด มันเจริญเติบโตในที่ที่เต็มไปด้วยพลังเวท และรอบๆน้ำทุกๆ5 เมตรเราทำเครื่องหมายไว้สักหน่อย จะไม่หลง เสียงอะไรเนี่ย เอ๊ะพวกกอบลิน มันกำลังกินอยู่พวกเราก็ค่อยย่องไปมันไม่ได้เหรอ ถ้าไปเจอมัน ทีหลังคงมีปัญหา ไปลองใช้ดูละกัน ด้วยพลังแห่งธาตุลมจงกดล้อมรูปแจข้าในรูปของความยาว7 มิลลิเมตร รัศมี5 มิลลิเมตร ชงไปด้วยกระบอกหัวกลมยาว ทรงรวบรวมห่างจากนิ้วชี้ข้างขวา10 เมตรยิงไปด้วยความเร็ว150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพุ่งไปซะ เถื่อเอือ มันก็เอาแขนขาดตัวขาด มันยิงเข้าไปตรง ซี่โครงไม่ใช่เหรอแล้วแขนมันขาดได้ไงวะ พักแขนข้างไหนกัน พุ่งออกไปซะ ฟูไปได้สวยเลย นี่เราคงชิน กับเวะ ผลข้างเคียงกลับมาอีกแล้ว แต่ก็ดีใจนะที่เรียนวิธี เรียนเวทมานะ สู้กับพวกเขาดีแล้วตัวสองตัวมันคงมากเกินไป ขอบคุณทักษะระมัดระวังนั่นแหละ ไม่มี skill นี้ฉันคง จะอีเข้ากับมันอยู่ อีกสักวัน รู้สึกเหมือนก่อนหน้านี้ เราเอาแต่อ้วกจะไม่ได้สังเกตรอบตัวเลย อันตรายชะมัด เอาละไปต่อกันดีกว่า ไป ดีไปนะ โอ้ ดูนะคุณ แม้คุณนี่คอยเอายาวัดมาให้ นะครับขอบคุณนะครับมากเลยนะครับ ที่ช่วยหา มัน ชักเยอะ เลยวันนี้มันคืออย่างเนี่ย แพ้ในเกียวขอบคุณคุณมากๆเลยละ โอ้ คุณ เองก็ช่วยเอาหญ้าวัดมาให้ คุณมาได้จังหวัดพอดีตอนนี้ฉันคิดจะย้ายเคสถอนหญ้าไปอยู่ที่ แลนด์สูงๆพอดีเลยนะ ฉันดีใจนะเพราะที่พึ่งพาเอาคุณได้ โอ้ นั่นมัน เจ้าแห่งหญ้าวัดถอนหญ้ามาได้เยอะเลยนะวันนี้ สนใจจะอัปเดตอัปเกรดสักหน่อย ได้สิ สังคมก็พอใช้ได้ไหม อัพคมก็พอใช้ได้ใช่ไหม <coughs> เป็นยังไงครับคุณวัส ก่อนหน้านี้พวก ผมมาพลาดถึงจะทั้งร้ายแรงเลย แล้วคงแย่ไม่ได้เพราะยาวัดที่คุณรวบรวมมา ยังไงก็เถอะผมไปหาเงินก่อนละกัน พวกเราเก็บหญ้าวัดมาจากป่าทางเข้าข้างหน้าหมดแล้ว ถ้างั้นอย่าได้เยอะเลย ก็ คงต้องเข้าไปลึกหน่อย แต่ก็อันตรายไปหน่อยสำหรับนักแรงอย่างเรา เลยกลายเป็นเรื่องยาก ที่จะหาด้วยตาเปล่าๆเพราะงั้นรางวัลสำหรับเคสนี้ค่อนข้างเยอะพอตัวเลย คนอื่นเขาชอบชมเรา แล้วยังได้เงินจริงๆแล้วนักผจญภัยเก่งกลางด้านรวบรวมหญ้าก็ไม่ได้แย่นะ อาหารแต่นี่มันอาหารของคุณลิเทียที่พูดถึง นี่มันอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่ เป็นคนไป เดทกันนะร้านนั้นทุกคนไปนั่นไปเดทกันเหรอเนี่ย ร้านลูกเจี๊ยบว่ายน้ำ ช้ำเมนู ขนมปังโอลิเวียน ผักกาดธรรมชาติขาไก่ต้มสูตรวิเศษ ใช่เลยแต่ แต่ไม่ว่าจะชอบ แต่พวกเขา ไม่ชอบชื่อเดียวที่พวกเขาตั้งให้เลยนะ โอ้โห อร่อยจริงๆเลยแฮะ เกาะหนังกรอบมากๆ แต่น้ำผลไม้หมักก็เนื้อกลิ่นคล้ายๆ เครื่องเทศก็กระจายไปทั่วปาก เมนูที่มาพร้อมกับ ส่วนผสมอันเรียบง่าย นะสิ การทำอาหารของเชฟมือโปร รอบหน้าต้องพาลิปเดียมาพากแล้วเนี่ย เราก็ไม่ควร ให้พวกเธอมี หวังแบบนั้นนะ คงไม่เป็นไรมั่งถ้าเราชวน มาเพื่อขอบคุณที่คอยดูแลและช่วยเหลือเรา แต่ก็นะ ขอโทษนะครับ พวกผมขอนั่งด้วยได้ไหม ว้าย เอ๊ะ ทำไมมันขาดแบบนี้ ขอโทษนะคะ คุณอากิโระวงเล็บตัวสำรอง ไม่นะ ฉันทำมาขาดซะแล้ว พอคิดว่า พอคิดว่าฉันทำขาดอย่างนี้แล้ว มีอะไรเหรอ ลางสังหรณ์ไม่ดีหรือเปล่า แต่ขาดอยู่แบบนี้ ลูกคงพูดซ้อมบทไม่ได้แล้วเนี่ย นี่พ่อแม่เห็นหน้าหนูด้วยเหรอ เห็นสิ่งที่หนูทำได้เหรอนะ ความรู้สึกแบบนี้ไม่ค่อยดีเนี่ย ปาร์ตี้ของสาวผู้ไปงั้นเหรอ ต้องการอะไรจากตัวผมหรือเปล่า ฉันได้ยินเกี่ยวกับนักผจญภัยแรง10ที่น่าอัศจรรย์ แล้วพวกคนนั้นคือคุณใช่ไหม คุณวาส อากิโระต่างหากครับ เฮ้ ไม่ใช่เหรอ ชื่อเขา คิดอยู่แล้วเชียวว่าคุณชื่อเดียวกับเจ้าวัด ขอโทษเลยนะครับ เผย ชื่อของตัวเองแบบไม่คิดไปซะแล้ว อากิโระผู้ รวบรวมย่ามีตีแมวมองมาด้วยนะ ดู โทษนี่นะคะ เจ้าหมอนี่ ไม่รอบคอบเท่าไหร่เลย แต่ก็ ดูไม่ใช่คนไม่ดี ผมชื่อโดดี้ ดีโด โดดี้ อะไรของมันวะ ใครเขาตั้ง นะคะ ผมชื่อโดดี้นะครับ เป็นหัวหน้าปาร์ตี้นี้ แล้วคุณวัดกับคุณ แล้วก็ วัด กับอาเรีย พวกเรา ทั้งหมดอยู่แรง7ครับ คุณอาร์ตครับ คุณช่วยเข้ามาปาร์ตี้ของเราได้ไหมครับ นี่ก็เครดิตเพจผู้แปลนะครับ ไอ้แล้วแต่แม่อย่างของเขา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ของตอนนี้ไว้นะครับ แล้วก็ see you again next time Buffalo goodbye ขอบคุณครับ